สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและหมู่เพื่อนเบอร์อรสุขุสุคนเด้อม์วันนี้ก็มาผมมาพอกับสาเข่งคือเก่าเนอะพี่น้องทางซองเสาวเราเสียแนววันนี้สาเข่งก็ได้มาให้มานะเนอะพี่น้องกับสิบไปห,าห้าเนาะไม่ไหลยอยู่แถวโคกแถวหวยนี่แหละเนาะพี่น้องกลับไปกับหมู่สองคนเนาะวันนี้ซากุ้ง่นกับบอลออกมาพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นกอ้าานกอนไม้ในก้อนทีเทียงสาเข่งเองเนาะพี่น้องเดีเ๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนะาะไปเขาก็บสิข,ขึ้นกอ้อแถวใกล้ๆกล้เทียงก้อนอนาะพี่น้อง ฝนกะหากระยุดตกมาเนี่เน,นะพี่น้องมือตะเกากับลิ้นตลอดเลยข้าว่าสิ่ย่างเขาไปหาเลโกทำอิดเลยนะพี่น้องไปกับซาวไก่จ้าซีมีหรบอดเด้เดยวพี่น้งนองแนงมันกันว่นาแกงเอาแล้วเนาะแนงหน่อนไม้เพราะเป็นเนงมันเณรหน่อไม้ สองอันเนาะพี่น้องลืมเอาทงมือไปเอ้ยนี่นี่น้องไมไหลนาะพี่น้องข้าวแหง้งเอ,อากระ้ไปแกง<ม>กินตอนเถี่ยงนาะพี่น้องน้องอะไร <c oughs> ใส ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นอีกแล้วเนาะพี่น้องหนอง่อไม้ไหลเนาะพี่น้องคือซีเมนคนยังโบทันได้หาเนาะเพราะว่าน้าม,มากลายมือพี่น้องนำห่วยเป็นบานผังเนาะนี่พี่น้องสองอันเลยกาขอโทษขออภัยบางคอมเมนต์ที่สะเกงไม่ได้ตอบเนาะพี่น้องเพราะว่ามันแจ้งเตือนสะเกงึ้นมาเลยแต่ว่าเวลาเขาสิกดเขาไปตอบอะไรมันแบบว่ามันบบเห็นพี่น้องเลยใหญ่เติบแล้วพี่น้อง น้องพี่น้องเสาเข่งเอาข้างนั้นแหละซองอันน้องพี่น้องเสาเข่งก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องกอเดียวกันเท่าไหร่นาะนี่คนยังพูดทันหาหาดอกพี่น้องนี่เด้หน่อไม่ไหลนี่นอเสาเข่งกับทีซับเลยเนาะพี่น้องก็หนึ่งข้างเอาไม้ำนี่ยเด็กหน่อไหลพี่น้องเดี๋ยวซองอันนี้สาเข ue ue, them. Them ่งส <three> ีซับเอาเนาะในเสาเข่งมากอใหม่พี่น้องก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้อง จเจ้าเสกทรัพย์น้องกองสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อน้องมีใหญ่เติบเนาะเดี๋ยวสิไปเบิเ่งนก้ออื่นอีกเนาะพี่น้องว่ามีหรือบอ่จ้าเก่งกว,ว่ามัอน,นี่ฮะได้อยู่ได้พี่น้องเพราะว่าทุกคนบริหารนาะงเคสน,นี่แหละพี่น้องนี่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 เด้อพี่น้อง ซับอ่อนลุดมาพี่น้องอนี่ถือว่ามานมัน,นีกพี่น้องไปเบิ่งก้อนั่นอีกเลยเนาะตอนใน้ซเกะก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องน,นี่พี่น้องใส่กระตาเลยเนาะไปเบิ่งกออื่นอีกว่าซิมีหรือบอะพี่น้องทา,ากินแบบว่าท่ำธรรมชาติด้า,า,า,านนอกบ้นนานในแล้วพี่น้องพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่เด้ะ เ็นบ่อเนาะนี่นี่นี่สองอันในบ่อในตะแหน่ในสองในสองหนองพี่น้อง มีแต่หน่อนไหลเนาะเพราะว่า,าวเสเข่งไม่ได้ลงหวยพี่น้องเดี๋ยวหาเบิดแถวนี้เสเข่งก็สิลงหวยไปหาหน่อไม้บ่งต่อเนาะพี่น้องถ้าบ่ได้หน่อนไม้ไหลเนาะตอนนี้เสเข่งก็มาก,ก่อใหม่พี่น้องก็ได้เห็นหน่อนไม้อีกแล้วเนาะพี่น้องสองสามอันพี่น้องสี่อันเลยพี่น้องหนึ่งนอนอิทเนาะอันนี้จะเป็นหนอนที่สองนอนที่สามอันนี้หมดตึกเนาะพี่น้องมันกำลังพ่นขึ้นมา หลออที่สี่พี่น้องโอ้ยมารันลี่มันนีเนาะเดี๋ยวสะเขงสิปซับไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนซับสะเขงอ่ะซิ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะเพราะว่าสเข่งถือกล้องเองเนาะพี่น้องเดี๋ยวซับแล้วเขาไปเบิ่งวันหน่อใหญ่ปันได้เนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องตอนทับีสเขงก็มีสี่อันเนาะวันนี้สเข่งเห็นหาอันพี่น้องก่อเดียวได้หน่พี่น้องมารันลี่มาหนีเดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่ออื่นกันเลยเนาะแบบนี้ตอนสเข่งก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้อง เอาได้ซับเอาเร็วนะหากเอาเลือดบัดนี่นี่พี่น้องแต่ลายเติบไปเนาะมีแต่หน่อไหลเดี๋ยวเราไปหาก่ออื่นกันเนาะมันกระซิบโข6เนาะพี่น้องแต่ว่าเรเป็นนางแบบเขาเพ่งได้ใส่เกิดบุกเอาเนาะพี่น้องที่นี่อยู่บ้านเนาะ โซเฟงก็ได้เห็นแบบพี่น้องตอนนี้ก็ได้เห็นอีกแล้วน้องพี่น้องนี่เด้เดี๋ยวเราจะมาซับกันเลยเนาะอลกเลยพี่น้องนอนไรเนาะต้องอันกับตัวนี้มันขึ้นสูงนะเลยโแเฟงเอสิหักเอาเลยนาะอพี่น้องโาเฟงจะมไดูซับโอเคเห็นทําเน okay. าะก็เห็นสีหักเอาเลยนะเนาะแบบนี้ ในซอ,อ,องอนนะเพน,นะน,นก็ไนะด้เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ได้สองอันเนาะมันยาวแล้วก็เลยไม่ได้เอาเสียมซับเอาเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกออื่นกันเลยเนาะวี่นี่ดูบัพี่น้องเ็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ แนงน้อยมันเหอก็สิเอาไปอันไปแกงเราพี่น้องเดี๋ยวยอดใหญ่มันเหอก็สิต้มเนาะพี่ก็มีพี่น้องนี่ว้าวก็จะไปใส่กระตากันเลยเนาะบ้าน นี่พี่น้องซองกอนี่สันนี่ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องคุณวะน้องไม้นี่จมมาทีนิดท้าวหาเนาะนี่นี่แล้วพี่น้อง Godio, you know? มัน,นก็เสกกะสีเอานะพี่น้องเพราะว่าเสกกะสีแกงแล้วก็ยอดมันก็สิเอาไปต้มนะพี่น้องเราก็เห็นน้ำไม้บุ้งนะพี่น้อง,องเข้าไปซับอาเลยเนาะซับชุมช่มๆเลยเพราะว่าหนึ่งเพรอยากกลมอีกเนาะนี่ไปหาไปหาน้ำไม้ไหลกัน ค้นหาเลยเนาะพี่น้องขึ้นไปทางนั้นเท่ากับจิมาหาโน้ตไม้บงยูห่วยเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยตอนนี้เซาไก่ก็ได้เห็นเนาะพี่น้องโน้ตไม้บงในทุ่งซีมีอยู่แล้วดมดมดมเสียงเสียงกันเขาเอาโน้ตไม้ตอนนี้ก็ได้ขามน้ำมาฝั่งนี้เลยเนาะพี่น้องน้ำห่วยก็รลายเนาะเพียงคานี่เนาะพี่น้อง เกือบเพียงแอลเนะาะสะเกงก็บสิบ่ได้ความไปฝังนั่นเองเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าความซองเถือเถ่อแล้วเถื่อนี่เป็นเถื่อที่ซองก็คือสิหาอยู่ฝั่งเดียวนั่เองเนาะพี่น้องน้ำลายเติบได้เพราะว่าน้ำหัวลายหางกระโยบลงกันเลยพี่น้องเนี่ก็จะเป็นหน่อไม้บงเนาะพี่น้องนีง่ถือฝนทำเนาะ ใหเยบสิม่เก็ตป he ักขี้แงเลยเนาะพี่น้องก็ว่าขึ้นไปเดียวกสิสิขี้ขาดลงมานี่อยู่หายน้าขาจะเค่งเองเนาะพี่น้องปักขะนแยงหน้ากระบริได้ใสู่้กยากินได้ กอดซานผิดพี่นอ้องเอ้ยจักมือเจ้าเข่งกับสีลกเญ่าพีนอ้องหญ่าก็ลายอยู่หอมเลยส์คิดใส่ย่ามเกี่ยวเข่าเลยเนาะกินพักขันยง หากินแบบธรรมชาติพี่น้องบต้องซื้ออีกอยู่ในเมืองกะพักงแยงกันยังได้ซื้อได้พี่น้องใส่าล,าลายโรลแก,กงมันจะหอม นี่พี่น้องพอบอัะงะเขา,ขานาสาเข่งกับงามอยู่หน,หน่อยนึงตอนนี้น้องพี่น้องสาวเข่งก็สีด้เมื่อยไ,อไน,น้องพี่น้องก็ไปเบิร์ดไม้ของชาเก่งก็ได้ลายอยู่น้องพี่น้องสาวไกลก็ได้ลายจนเต็มกระตา โอเคนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แซ็คเพลงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงสำเน,นาฝากพี่น้องกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลับบงใจให้ซ็เพลงเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจาก่องสาวลัสแนลด้วยพี่น้องสบายดี